แห้งไปเลย นี่ อันนี้ผมจะทำให้ดูแค่นี้ก่อนนะเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปใส่พริกป่นอีก อันนี้ก็คือจะจะให้เขาเขาก่อน ให้ตักให้คนที่ไม่กินเผ็ดก่อน นะครับ ใส่พริกป่นเลย โอเคเสร็จแล้ว ประมาณนี้เลย นี่ครับเสร็จแล้วลาบปลาโอนะครับลาบปลาโอ น่าทานไหมครับ ประมาณนี้เลย ชมคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ